ก็ไม่เบื่อนั่งเฉยๆเบื่อไง นั่งบ้านมันเบื่อแล้วเบื่อนั่งหลังเจ็บไปไม่ไหว ก็มาที่นี่ว่าขายยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ไม่เป็นไร อันนี้มันขายของถนนหลับ <laughs> น้องซื้อถั่วหน่อย คิดถึงครับ ปู่ก็อยู่นี่พ่อก็อยู่นี่พ่อปู่อยู่นี่ยายก็อยู่นี่ พ่อก็ขายนักเสน ปู่ก็มาเลี้ยงงัวสมัยก่อน เป็นยามด้วยนี่ไม่ทำยามเป็นนี่ อยู่ประตู <laughs> พ่อเสียแล้วก็อยู่อยู่แถน สมัยก่อนพันห้าร้อยเอง บินไทยอ่ะ มาก็มันขายเถื่อ อ่าขายทำไมสมัยก่อนมีทุนยี่สิบบาทก็ขายได้ ขายฟ้าขายแล้วก็มันหลายพันบาท นี่ยี่สิบบาทก็ซื้อแล้วก็ขายได้ ห้าสิบสองปีแล้วก็นักศึกษาเรียก เรียกมาเนี่ย แต่ยำมันไหลออก บอกใครไม่ได้เป็นอาจารย์นฤทธิ์อาจารย์อยู่คณะเศรษฐศาสตร์นักนักศึกษาอยู่พามาอาจารย์คณะนี้คณะเศรษฐศาสตร์เขียนจดหมาย พาไปอาจารย์ลงยาว ทั้งสองโดมอ่ะ เขียนชื่อเขียนอะไรทำสัญญามหาลัยอ่ะชาวที่ห้าสิบบาท เดือนหนึ่งใครได้ตลอด ภาษาไทยพูดไม่ได้แต่นักศึกษามันสอนให้ ทั่วเขาบอกว่า เวลานี่สมบาทบาทเลงมันเขียนให้ เขียนภาษาอินเดียภาษาไทยนะแต่ภาษาอินเดีย ต้องสอนให้ สามเดือนก็พูดได้แล้วครับ นี่โดนไหมนี่นักศึกษาทำให้คณะรัฐศาสตร์ ห้าหกปีแล้ว นักศึกษามันจบแล้ว นี่ไป สิบครั้งไปจุฬา นักศึกษาพาไปนี่สนามกีฬา ประเพณีฟุตบอล โดนพาเลทด้วย มันเจ็บอยู่ครับ เจ็บอยู่ อายุมากแล้วมัน มีลานมีเลน อายุมากแล้ว <laughs> มันบอกว่าเขาเสียมนี่เขาเสียมนี่บอกเขาเสียมนี่ด้วยปวดหลังอ่ะเนี่ยมันบอกว่าเดินมากโยกนาคสมัยคนโตมันยาวทัวเดินเดินเดิน โยกนี่โยกใช้หัวใช้เดินไปเนี่ย เดินเดินทุกมหาลัยเดินทุกมหาลัยอ่ะ ทุกคณะ แต่สี่ห้าโมงก็ไปสนามหลวง สบายแล้วเดินออกมันกำลังเยอะ มีกำลังก็โยกได้เดินได้ไม่มีแรงเดินยังไง อายุมากแล้วโดนโดนอะไรโดนอะไร มีหลานมีเหลนโดนอะไร ไม่มาไม่มาไม่มีใครมาเลย มาแล้วก็ถั่วไข่ที่สุด ไม่มีใครมาเลยไม่ได้ขายอยู่บ้านแมว มหาลัยปิดหมดแล้วขายเสื้อ ก็ปนแล้วก็ไม่เรียนที่นี่เรียนคอมพิวเตอร์อาจารย์เมื่อวานนี้มันบอก ขายไม่ได้แล้ว เปลี่ยนทุกอย่างแล้วครับ คณะก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยอาจารย์คนเก่าเกษียณแล้วหมดเลย มาแล้วอาจารย์มาแล้วนักศึกษาจบแล้วก็มาก็มาถ่ายรูปด้วยทุกมาถ่ายรูปมันสวยด้วย หลังมาก มหาลัยนักศึกษาหลังมากอาจารย์ก็ อาจารย์ก็ดีนักศึกษาก็ดี สบายแล้วมหาลัยธรรมศาสตร์สบายแล้ว หลานจบก่อน หลานหลานจบก่อน มันไม่ใครเลี้ยงอ่ะ ลูกไม่อยู่ลูกมันเสียแล้วไม่ลูกไม่อยู่เมียก็มันเสียแล้วลูกชายคนโตเสียแล้วอยู่กับหลานอยู่กับลูกสะใภ้อ่ะ ลูกห้าคนเป็นชาติไทย หลานยี่สิบเอ็ดคนคนไทยเล่นคนหนึ่งเป็นชาติไทยอ่ะนี่นี่มันเลี้ยง เลี้ยงหลานลูกสะใภ้นี่เลี้ยงคนเดียวคาบานคาไฟฟ้าคาน้ำให้เองทำคนนี้ทำเนี่ย นั่งบ้านมันเบื่อแล้วเบื่อนั่งหลังเจ็บไปไม่ไหว ก็มาที่นี่ว่าขายยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ไม่เป็นไร
แล้วเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นอธิการด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่